面子上好看 ภาพลักษณ์ดูดีขึ้น 面子上好看 ภาพลักษณ์ดูดีขึ้น อาเฉียง 你说为什么 อาเฉียง บอกว่า คุณบอกมาสิว่าทำไม อาเฉียง 你说为什么 อาเฉียง บอกว่า คุณบอกมาสิว่าทำไม 我女朋友喜欢牵着狗上街，却不喜欢牵着我的手上街。แฟนของผมทำไมชอบจูงแต่สุนัขเดินถนน แต่ไม่ชอบจูงมือผมเดินถนนเลย 我女朋友喜欢牵着狗上街，却不喜欢牵着我的手上街。แฟนของผมทำไมชอบจูงแต่สุนัขเดินถนน แต่ไม่ชอบจูงมือผมเดินถนนเลย เสี่ยวหมิง这个道理很简单 เสี่ยวหมิงว่า ความจริง นั้นง่ายมากเลย เสี่ยวหมิง这个道理很简单 เสี่ยวหมิงว่า ความจริง นั้นง่ายมากเลย 就跟你喜欢带你女朋友上街，而不喜欢带只狗上街一个道理。มันก็เหมือนกับคุณชอบจูงมือแฟนของคุณเดินไปตามถนน แต่ไม่ชอบจูงสุนัขเดินตามถนนเลย 就跟你喜欢带你女朋友上街，而不喜欢带只狗上街一个道理。มันก็เหมือนกับคุณชอบจูงมือแฟนของคุณเดินไปตามถนน แต่ไม่ชอบจูงสุนัขเดินตามถนนเลย 都是为了面子上好看 เพราะว่ามันทำให้ตัวคุณดูดีขึ้นนั่นเอง 都是为了面子上好看 เพราะว่ามันทำให้ตัวคุณดูดีขึ้นนั่นเอง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ